สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน สิบโมงเช้านะครับ มีตัว N แดงๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ โคลาโบรอบนี้นะครับ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ จะจบวันศุกร์นี้นะ ศุกร์ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็จะเป็น Ranger ตัวใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็น Ranger ตัวปกติจากตัวเกมนะอ่ะซึ่งปกติเนี่ยจะมากันสองตัวนะครับ แล้วก็ตกที่รอบของแสงและมืดตัวใหม่นะครับอ่าอันนี้เป็นธีมฮาโลวีนแน่ๆแหละ เพราะว่ากิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยมาในเดือนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้านะครับ Ranger น่าจะเป็นธีมฮาโลวีนครับ ส่วนกิจกรรมอันนี้รอดูอาจจะไม่มีก็ได้นะ อันนี้ผมเทียบเคียงจากปีที่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังอยากได้ Ranger นะครับ มีการเพิ่มโอกาส โอ้โห คือดูนะ เวลาอีกแค่แบบวันกว่าๆนะครับ เขาก็ทำได้นะครับ เป็นการเพิ่มโอกาส Ranger คู่ที่เก่งที่สุดของรอบนี้นะครับ ก็คือริมูรุนะครับ กับมิลิมนั่นเอง ส่วนเกียร์เนี่ย อ๋อเป็นการเพิ่มโอกาสทั้งสามชิ้นนะ ซึ่งเกียร์รอบนี้เนี่ยชุดตรงกลางเนี่ยสีสีน้ำเงินเนี่ยสีกรมท่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเจ๋งนะ ชุดของริมูรุนะครับ เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวอ่ะใครจะเปิดทิ้งทวนจัดการได้ตามสบายเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ห้ามเลยนะ อ่าส่วนเดือนหน้าก็ต้อง เตรียมไว้ให้ดีนะ คือเดือนหน้าถ้าสมมติว่า Ranger ตัวปกติ คือจริงๆเนี่ย Ranger ตัวปกติเนี่ย มันจะเปิดได้ตลอดใช่ไหมแต่คราวนี้เป็นธีมฮาโลวีนผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันอาจจะมาแบบ limited หรือเปล่า หรือว่ามาแบบว่าอ่าสามารถเปิดได้ตลอดไป อันนี้ลองดูแล้วกันนะ แต่ว่าตัวแสงและมืดอันนี้รู้กันนะครับว่าตัวใหม่เนี่ยจะเปิดขายในเดือนพฤศจิกายนเดือนหน้าเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็รออีกทีนึงเนี่ยเป็นโอกาสหน้าเลยนะครับกับ Ranger ตัวธาตุยอดนิยมนะแสงและมืดเก่าๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาขายอีกเมื่อไหร่นะอ่าฉะนั้นก็ตัดสินใจกันให้ดีๆนะครับ อ่าผมนี่ไม่เปิดแล้วนะ ผมไปรอเปิดตัวใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าอ่าได้ริมูรุนะครับกับมิริมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยอ่าริมูรุกับมิริมใครอยากได้นะครับ ก็ตามที่บอกครับว่าค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียว อ่าจริงๆอยากเปิดเกียร์อยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเกียร์ทิ้งทวนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมเปิดเกียร์สองร้อย ruby ใช่ไหมก็จะเหลือห้าร้อยแปดสิบผมต้องไปปั้นตัว max อีกสี่ตัว เพื่อที่จะมีหกร้อยเอาไว้เปิดวันศุกร์นี้ อ่ะน่าจะทันอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวผมเปิดเกียร์ทิ้งทวนแล้วกันนะ โอ้โหไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะอยากได้เกียร์ครับ โอเคเปิดเกียร์ทิ้งทวนกันนะครับสำหรับ ไอ ดี หลัก คือ ruby มันแบบเหลือเกินมานิดนึงเออก็เปิดซะเลยนะโอ้โหได้ชิ้นนี้ไม่เอานะครับได้ชิ้นนี้ผมไม่ได้ใช้งานนะเป็นเกียร์ที่แบบว่า มันมันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะ เป็นเกียร์ที่แบบว่าธรรมดามากนะครับ เข็มขัดอมตะโอ้โหแจกเกียร์หกดาวแบบนี้อย่าแจกเลยดีกว่าเกียร์ผมเพียบแล้วนะล้นคลังเลยทีเดียว ขอชนะเจ็ดดาวมาประดับบารมีสักนิดนึงมา เฮ้ยหายไปไหนโอ้โห เจอแบบนี้ร้องเจี๊ยกเลยทีเดียวนะครับ ชิ้นที่สี่ฮึบโอ้โหยังเป็นไม้กวาดสายฟ้าห้าดาวนะครับอีกสองครั้งจะมาไหม เอาหน่อยนะ คือเอาเป็นเซตเกียร์เรียวนาดก็ได้นะครับคือเดือนหน้าเนี่ยอ่าเป็นรอบฮาโลวีนนะครับไม่มีเกียร์ฮาโลวีนใหม่ อ่าคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์เซตเรียวนาดเหมือนเดิมนี่แหละเพราะว่ารอบปกติ นะครับตัวเกมก็จะขายเซตเกียร์เรียวนาดนะครับ ก็ใครอยากจะเปิดเกียร์รอบนี้ก็ โอ้โห ก๊อปปี้วางไว้เนี่ยอันนี้คือก๊อปปี้วางใช่ไหม ใจคอมันจะโหดเหี้ยมเกินไปแล้วโอ้โหดูดิแจกเกียร์แบบเซตอ่าเซตอ่าอะไรอะเซตสามก๊กคือใช้ไม่ได้เลยนะพวกนี้นี่แบบว่า ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะ โอ้โหแจกเกียร์นะครับหกดาวนะครับ เซตของเล่าปีแต่ว่าดันได้เป็นชิ้นที่ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะก็ไม่เปิดแล้วนะก็เดี๋ยวผมปั้นตัวย่อยๆนะของ ไอ ดี หลักยังมีอยู่นะพวกตัวแบบแปดดาวนะครับอ่าแปดดาวเนี่ยยังมีบางตัวที่ยังไม่ได้ปั้นก็เดี๋ยวหามาอีกยี่สิบ ruby นะเออจะได้มี ruby เปิด Ranger ตัวใหม่นะครับก็เดี๋ยวคงจะวันศุกร์นี้เปิดกันก่อนหกร้อย ruby นะครับแล้วเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสเนี่ยค่อยอ่าเปิดอีกครั้งหนึ่งนะก็วันศุกร์นะครับใคร ruby ยังไม่พร้อมเนี่ยก็รอเป็นวันเสาร์ที่ อ่าเสาร์ที่สามสิบเอ็ดอ่ะสิ้นเดือนพอดีนะเป็นวันฮาโลวีนพอดีนะครับ ส่วนตั๋วกาชานะครับแจกพรุ่งนี้นะมีคนถามมาเยอะมากนะครับในส่วนของตั๋วกาชาตั๋วกาชาได้ทุกคนนะครับเป็นกิจกรรมแจกยกเซิร์ฟนะครับคือกิจกรรมเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับอ่าเป็นการแชร์รวมนะครับได้ทุกคนนะยกเว้นคนที่ไม่ได้เข้าเกมครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่เข้าเกมเนี่ยมันจะมีการแจกย้อนหลังไหมย้อนหลังนานขนาดไหนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอ่าเข้าสู่โหมดหมกตัวนะโหมดหมกตัวเพื่อที่จะเอาแพ็คพิเศษนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะตัวเกมจะแจกตั๋วยี่สิบใบนะครับใครอยากได้ Ranger ก็ไปเปิด Ranger นะครับ อ่าใครอยากจะเอาไว้เปิดเดือนหน้าก็เปิดเดือนหน้านะอ่ะเล่นทิ้งทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Ranger ของผมนะครับ อ่าการใช้งานมาจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาทีมนี้พอดีเลย โอเคมาดูกันครับ อ่ะผมจัดคีริว เอาไว้จริงๆน่าจะเป็นชิโนบุนะครับอ่าส่วนคนที่ถามถึง Ranger เก่าๆที่แบบอาจจะไม่ได้เก่ามากเพิ่งออกมาแบบ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยไปย้อนดู playlist รีวิวได้นะครับ คือรีวิวเนี่ย ตอนที่รีวิวกับปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ อ่าเช่นรอบนะครับ ปกรณัมซีรีส์นะครับอ่าชิโนบุกับนาเดโกะนะครับการใช้งานก็ยังเหมือนเดิมนะคือชิโนบุยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับความสามารถก็ติดดีนะครับนาเดโกะนี่ก็โอเคอ่านาเดโกะนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าทาง damage ของนาเดโกะเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับอ่าแต่ความสามารถนี้ก็ถือว่า ติดดีนะครับ นี่เลยครับมิลิมเนี่ยผมยังใช้เวลร้อยสี่สิบอยู่นะครับ คือรอดู Ranger ตัวใหม่ก่อนเผื่อตัวปกติ มันเก่งเป็นพิเศษเออเพราะตามที่บอกครับว่าอ่าธีมฮาโลวีนเนี่ย บางทีมันไม่ใช่แค่ออกแบบสวยงามนะบางที Ranger มันมันมันเก่งด้วยนะครับ คาดหวังนะเพราะว่าอย่างของปีที่แล้วเนี่ยตัวภาคพื้นนะครับ เจมแวมไพร์อันนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถือว่าอยู่ในระดับแค่ใช้ได้ พอใช้ได้นะครับตัวมูลผีจีนเป็นตัวกันบินนะอ่ะผมก็เลยยังต้องใช้อยู่นะครับคือเป็นตัวกันบินที่ดีที่สุดใน ไอ ดี ผมที่มีนะ คือไม่ไม่อยากจะจัด อ่าตัวกันบินสองตัวนะผมไม่ได้เน้นขนาดนั้นผมใช้ตัวภาคพื้นเลยแบบตัวภาคพื้นสู้ได้ก็สู้ได้นะสู้ไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับ อ่ามาเจอกับทีมนี้นะครับ อ่าเกมเล่นเองเนี่ยผมก็จะมีตำแหน่ง Ranger ว่างประมาณ หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งอ่ะที่ผมจะ เอาเข้าเอาออกได้นะครับเป็นการทดสอบทีมไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแต่ตัวหลักๆก็จะยังอยู่แน่นอนนะ แต่รอดูเดือนหน้าครับขอให้เปิดให้ได้ก่อนนะเออสามตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ดิแสงมืดด้วยแต่แสงมืดเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แสงมืดนี่ อาจจะมาครึ่งเดือนแรกหนึ่งตัวกลางเดือนหนึ่งตัวยังไงก็ไม่รู้ต้องรอดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าจะมาเป็นยังไงนะครับ อ่านี่เขาวิ่งเข้ามาหาหน้าป้อมเราอย่างนี้เราก็ค่อนข้างจะ ได้เปรียบนะครับโดนอนโจยังใช้งานได้อยู่นะครับ คือตามที่บอกนะว่าเทรนด์ของ Ranger เนี่ยในเรื่องของธาตุเนี่ยมันจะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับตัวเก่งก็จะเปลี่ยนธาตุวนๆกันไปนะแต่อย่างที่บอกว่าธาตุน้ำเนี่ย จะมีปัญหาเพราะว่าไทกะมันมันติดทีมยาวนานแน่นอนครับซึ่งตำแหน่งของไทกะเนี่ยเป็นตัวทำ damage หลักของทีมนะครับของธาตุ ไม้ครับซึ่งไม้เจอไม้นี่เขาก็ซัดไม่เหลืออยู่เหมือนกันนะไม้เจอน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแป๊บเดียวปลิวหมดเลยโดยเฉพาะสายพลังธาตุน้ำฉะนั้นเนี่ยสายพลังธาตุน้ำจะลำบากมากเวลาเจอไทกะอ่าเราก็ต้องหาธาตุไฟเจ๋งๆนี่แหละเออมายิงให้ถึงไทกะนะอย่างน้อยเนี่ย skill ต้องกว้าง สองร้อยเก้าสิบ จุดนะครับเป็นตำแหน่งยืนของไทกะนั่นเองนะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ยสิบตัวเนะมันก็ต้องจัด ตัวช่วยเหลือเข้ามาบ้างนะครับส่วนทีมแบบระดับสูงๆเนี่ยแสงและมืดเขามีเยอะนะคือแสงและมืดเมื่อเจอธาตุปกติเนี่ยอัตรามันก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งไงพอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งปุ๊บเนี่ย ก็ใช้ได้หมดครับ อ่าใช้ได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับ คนไทยขอหลีกเลี่ยงนะครับตัวบินเวลสูงๆเนี่ย ก็ไม่ไหวนะครับเนี่ยยิ่งอย่างเงี้ยใช้สองตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวงี้ผมจะลองตีดูเพราะว่า ภาคพื้นตัวอื่นเขาอาจจะยังไม่ได้โหดมากนักอ่าแต่ว่าเขาใช้ตัวบินมา สองตัวนะครับ คือแบบนี้คือตัดสินใจแยกมาเลยนะบางทีมันก็ได้ผลอยู่เหมือนกันเวลาไปเจอทีมอย่างทีมผมนี่แหละที่แบบการบินยังไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ อ่าหลักการครับเจอทีมที่มีตัวบินโหดๆเขาน้ำแข็งมายังไม่ต้องรีบ อมตะนะครับยิ่งถ้าเกิดเริ่มเกมมาเนี่ยก็ เอาไว้ก่อนเออเรายังไม่ต้องรีบอะไรมากมายนะครับ ปล่อยให้เขาตีป้อมไปนะตีป้อมแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าหนึ่งตัวนะครับเขาตีกี่เปอร์เซ็นต์นะเออเราจะได้เช็คให้ดีๆนะครับไม่ใช่แบบอยู่ดีมาแบบปึ๊บๆแตกตายนะครับ อ่าอย่างนี้ save เลยครับ อ่า save ทันถือว่า โชคดีนะครับ นี่แล้วก็ดูนะครับ ถือว่าได้ผลนะ เพราะว่า อ่า อ่าพัดมาพัดมาโอเคเพราะว่าตัวบินของเขาถือว่าน่าจะเจ๋งอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีตัวบินเวลสูงมาโอ้โหแล้วบินมาทีสองตัวเลยทีเดียวนะครับ ป้อมผมอาจจะบึ้มได้อยู่เหมือนกันอาคีริว buff สะท้อน damage อะคริแตกไปหนึ่งตัวตัวนี้คริแตกไหม ถ้าคริไม่แตกป้อมผมแตกนะครับสองตัวด้วยโอ้โหเนี่ยเป็นไงแพ้เลยเนี่ยผมถึงบอกว่าผมไม่ชอบนะครับตัวอ่าไซรี่แม่มดนะ เออหวังว่านะครับ อ่า Ranger ฮาโลวีนครับจะไม่มีตัวบินนะ ไม่ชอบเลยนะครับคือก็ไม่ค่อยอยากได้ด้วยนะเพราะว่าผมเองมีเอ็ดเวิร์ดบิน max ครับผมก็ไม่ใช้นะผมชอบเล่นตัวภาคพื้นครับคือผมเล่นเอาสนุกอะไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรมากมายบางคนซีเรียสอาจจะแบบว่าอ่าอยากจะมีตัวดีๆในเกมเล่นเองเนี่ยแซลี่แม่มดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเอาไว้แบบเล่นง่ายๆจบเกมง่ายๆนะครับ ไอ ดี รองผมเนี่ยมีตัวบินใช้หมดเลยนะเพราะว่ามันแบบเล่นง่ายนะครับอยู่เพชรหนึ่งนี่คือสบายๆเลยนะสำหรับการใช้ Ranger ตัวบินแต่ว่าภาคพื้นก็ต้องอ่าแข็งแกร่งอยู่ประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครอยากจะเปิดนะครับไม่มี ruby แล้วนะครับรอตั๋ววันพรุ่งนี้นะก็รอดูว่าจะแจกตอนกี่โมงผมไม่รู้นะครับว่าจะแจกตอนกี่โมงแต่ว่ากำหนดการแจกมันจะเป็นอ่าวันที่ยี่สิบเก้าพฤหัสอ่าวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนเริ่มได้แล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะไปโพสต์บอกแล้วก็ก็น่าจะทยอยแจกกันเรื่อยๆนะครับอ่าก็เอาไปเปิดแล้วกันนะหรือถ้าเกิดไม่อยากเปิดก็รอนะครับวันศุกร์นี้นะครับ Ranger ตัวใหม่จะมาแล้วนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันใครจะเปิดก็ขอโชคดีนะโอ้โหเสียฟรีๆไปอีกสองร้อย ruby เลยนะเกียร์นี่แบบว่าไม่เคยจะได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ